เฮลโ c h a h o u s สสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับว right. ันนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับบทเรียนเรื่องสัตวอักษรพินยินนะครับขอเกริ่นนำก่อนว่าบทเรียนออนไลน์นี้นะครับเป็นสื่อการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดนะครับกรณีปิดเรียนนะครับวันที่4-31มกราคมพุทธศักราช2564นะครับ สำหรับสื่อการเรียนการสอนนี้นะครับเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาภาษาจีน2และภาษาจีน4นะครับของนักเรียนชั้นม .1 และม2นั่นเองนะครับจัดทาโดยเรา่ื่อจาจานะครับนายกฤิลักษมีพงษ์สกุลนะครับโดยได้รับคําแนะนํานะครับคำปรึกษาโดยท่านรองผู้อำนวยการผู้ชิสารุ่งวัฒนชัยนะครับและอํานวยการผลิตโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านผู้อำนวยการนวลอนงวงเพชรนะครับผู้อํานวยการโรงเรียนวัดแพทย์กษสานะครับ สำหรับในบทเรียนนี้นะครับเอาซื้อก็ขอทบทวนหน่อยเนาะพินยินมีองค์ประกอบก็คือพยัญชนะเราเรียนไปแล้วสระเรียนไปแล้วสระมีกี่ยอย่าง3อย่าง1สระเดียว2สระผสม3สระผสม,สาม,สามนาสิกนะครับบวกกับวันรณยุกนะครับนี่จึงเป็นบทนเรียนสุดท้ายจะกล้จกกะ วรรณยุกบวกกับวรรณยุกกลายเป็นพระย่างนั่นเองนะครับสำหรับวรรณยุกต้องอยู่ข้างบนสะระนะครับแล้วเราจะใส่ตรงไหนของ,ของสะอะยวเรียนนี้เราจะได้เรียนรู้กันนะครับวรรณยุกวรรณยุกจีนนะครับมีทั้งหมด4รูปย้ำา4รูป5เสียงวรรณยุกที่1น,นะครับยินผิง วรรณยุกที่สองหยางผิงวรรณวรรณยุกที่สามช่างเชงวรรณยุกที่สี่ชี่เชงอันนี้เอาเข้าสอบนะครับแต่ไม่ให้นักเรียนเขียนภาษาจีนแน่นอนนะครับนักเรียนคิดว่าครูจะออกอยังไงก็แล้วแต่นักเรียนเลยครับมีอยู่สี่รูปมีห้าเสียงอีกเสียงหนึ่งคือเสียงเบานะครับสมมตินะครับเราเอาสระอา มาแทนในวรรณยุกตนะครับจะกลายเป็นเสียงหนึ่งนะครับอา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 ลองออกคำดูครับมาหมาหมา มาจำได้ไหมเอ่ยมาหมาหมามาเป็นบทเรียนเรื่องพินอินอันแรกนะครับมาแม่หมาชาหมาหมามาดาทอเห็นไหมครับเราอย่าไปเผลอเรียกแม่ว่าหมามาหมามาแม่จะกลายเป็นม้าทันทีมีสี่ขาทันทีเลยนะครับอย่าไปเรียกแม่อย่างนั้นเนาะโอเคเนาะนี่คือเสียงวรรณยุกต แล้วทำไมมีห้าเสียงล่ะเสียงเบาไงครับมาเสียงหนึ่งสหมา3หมาสี 4, มาหเสียงเบามามามาเห็นไหมครับอะไรเป็นเสียงเบามาตัวหลังเนาะ4รูป5เสียงอ่ะเราจะเปรียบเทียบให้ง่ายขึ้นนะครับอันยุก์จีนก็เหมือนการเดินของหมีตัวนี้ เสียงหนึ่งมาเห็นไ,ไหมครับเดินเรียบเสียงสองหมาเริ่มและเริ่มไต่เขาแล้วเสียงสามตกกลุ่มนิดหน่อยหมาขึ้นและลงและขึ้นนะครับหมาเสียงสี่มาลื่นลงเลยสไลเดอร์ลงไปเลยโอเคนะครับฝึกกันฝึกกันนะครับของพวกนี้ต้องฝึกบ่อย นะครับอ่ะคำแรกอ่าว่าอะไรปาป่าป่าป้า,ปามาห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 ลาหลาวหลาวเหล่าหวานหวานหวานหวนัวนนักเรียนสังเกตดูพินอินอันนี้อะไรผิด ตัวเผิด A ต้องเขียนยังไงครับเขียนยังไงครับกลมๆและมีแค่หางเหมือนลูกออเท่านั้นนะไม่เขียนอย่างนี้นะครับแต่ถามว่าทำไมเราเชื่อ,อขึ้นมาโชว์ล่ะเราเชื่อหาฟอนต์ไม่ได้จริงๆนะครับพยายามหาแล้วแต่ก็หาฟอนต์ที่มาใส่วรรณยุกต์ข้างบนไม่ได้นะครับขออภัยด้วยนะครับอ่ะหลักการใส่เครื่องหมายวรรณยุกนี่คือสิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องเรียนนะครับ วรรณยุกตมีทั้งหมดกี่ตัว4ตัวนะครับ4เสียงลำดับแรกครับหลักการใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์ในพยางค์ที่มีสระเพียงเสียงเดียวหรือสระเดียวให้ใส่วรรณยุกต์บนสระดูดูคำแรกครับปาผาหนีเลเลจานเผงิงหยิ่นชงเห็นไหมครับ ใส่บนสระเดียว2เวลาใส่วรรณยุกต์บนสระอ e, ีหรือสระอืออยู่ที่ว่ามันผสมกับตัวอะไรให้ตัดจุดออกเสมอเช่นตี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 ตตชีฉีฉีช,ช,ชีเห็นไหมครับตัดจุดออกเสมอเนาะต่อมาในกรณีไปสระผสมและสระผสมนาสิก ให้ใส่วรรณยุกเรียงตามตัวอักษรอาอเออีอูอ e จำได้ไหมพวกนี้คืออะไรสระเดี่ยวเรียงจากอะไรปากกว้างมาปากแคบดูอันแรกเตาจวงจียงฉุนนตเก๋เย่ เห็นไหมครับใส่ตรงสระเดี่ยวและเรียงตาม r o e u y i. จำนะครับอันนี้อันนี้ต้องจำนะความจริงอ่ะอันนี้คือเทคนิคหากินนะครับอันนี้เลยก็คือหลักการหากินสําหรับเอาไปทําข้อสอบนะครับในข้อสอบทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้อสอบเข้ามหาลัยนะครับหรือแม้แต่ข้อสอบครูผู้ช่วยที่เราซื้อเพิ่งสอบมาเนี่ยก็มีเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการนี้ก็คือจะอเป็นหลักการพื้นฐานของพินยินนะครับต่อมาสระผสมนาศียงเสียงอะไรครับยงให้ใส่วรรณยุบนเลขศูนย์ถึงแม้ตัวอ e ีมันจะมาก่อนแต่ให้ใส่วรรณยุบนเลขสูงเช่นคําว่าชงชงชง,ชงเห็นไหมครับใส่วรรณยุกบนเลขศูนย์ต่อมาสระอ e ีกับสระอูอยู่ด้วยกันให้ใส่วรรณยุกอยู่บนตัว ให้อยู่ด้านหลังเสมอง่ายๆเลยตัว i กับตัว u เจอกันที่ไหนนะครับใส่ตัวสุดท้ายเสมอเช่นคำว่าติวกับตุยเห็นไหมครับติวตุยใส่ด้านหลังเสมอไม่สนใจตัวอะไรทั้งนั้นใส่ด้านหลังเสมออ่าจบแล้วด้านการใส่วรรณยุดเรามาเล่นกันนี้กันดีนกว่าก,ก,กิจกรรมร่าวโคริงนักเรียนเคยไหมเคยไหมไอเนี่ยยายกินลำไย,ยน้ำลายยายใหญ่ย้อยเนี่ย ลิ้นเลยไหมอันจีนก็มีพูดตามมาาฉีมามามานมามามา,มา,มาเออเออเออแปลว่าอะไรมีมามาด้วยมีมาด้วยมีแม่มีมา้ามีแม่มีมา้ามีม้าอะไรสักอย่างหนึ่งแม่ด่ามา้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนอะอะลองพูดกันปกติก่อนค่อยๆเพิ่มเลเวล 妈มามา慢，妈妈妈妈，a 妈骑马，马ม妈妈妈มา妈มาม慢，妈妈มาเร็วๆนะเร็วขึ้น，า妈มาม慢，妈 a มาเร็วขึ้น，มา妈มาม慢，妈妈มาเร็วอีกครั้งหนึ่ง，ฉีมา มามามาหมามา,มา,ม,ามาเร็วอีกมาหมาชิมามามาหมาหมามามา,มาเร็วกว่านี้มาหมาชีหมาหมามาหมาหมาหมา,มา,มาได้ไหมลองฝึกดูนะครับมาหมาชีหมาหมามาหมาหมาหมาเนาะอ่ะมาหมาชิมา,มา,มา,มามคืออะไรเอามาดูดูมาหมาชิมา <Mama. S 1> คุณแม่มา้มาม้า <Ch> แม่อะไรแม่ขี่ม้าม้าเดินเงไหรอม้ม้าเดินช้ามากเลยแม่หงุดหงิดแล้วแ <Mama, mama. S 1> มหงุดหงิดปั๊บแม่ก็ดามา้าแม่ขี่ม้าม้า,า,มา,าม้าแม่ขีดแม่าม้า าชิาม่าาม่าแมน妈妈妈ม妈าชิมาม่ามามเอาอย่างนี้เลยนะพูดให้้อย่างนี้เลยนะโอเคนะนักเรียนโรงเรียนแพทย์กาษสาเก่งอยู่แล้วเนาะอ่ะตอบฉันหน่อยสิวรรณยุกในสัทการสจีนมีกี่รูปมีทั้งหมดสี่รูปมีกี่เสียงห้าเสียง เขามีหลักเกณฑ์ในการใส่วรรณยุยังไงบ้างนะครูบอกว่าอะไรให้จำอะไรให้จำว่า a o e u y ใส่ตามนี้ใส่ตามนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นสระผสมหรือสระอะไรก็ให้ใส่เรียงตามนี้ถ้าเป็นสระเดียวใส่บนสระเดียวถ้าเป็นสระผสมใส่เรียงตาม r o e u u y แต่ถ้าสระอีหรือตัว i อกับสระอูหรือตัวยูอยู่ด้วยกันให้ใส่ตัวสุดท้ายนะครับถ้ามีสระอีหรือตัวไออยู่ตัวเดียวให้ตัดจุดออกและใส่ข้างบนนั้นแค่นี้เองนะครับง่ายๆเสียงเบาเสียงเบานี่อะเสียงที่5เสียงเบาคืออะไรเสียงเบาคือพยางเวลาเขียนที่ไม่มีวรรณยุกต์กำกับ เวลาออกเสียงจะออกเป็นเสียงวรรณยุกต์เสียงเดิมของคำนั้นและสั้นและเบากว่าระดับความสูงจะผันตามพยางค์ด้านาหน้านั่นเองง่ายๆเลยมามะป้าปะเกอเกอปีต,ติเห็นไหมครับหนีเห่าหนีเห่าอ่ะรากการผันเสียงวรรณยุกต์หลักการผันเสียงวรรณยุกหนึ่ง เมื่อวายุกเสียงสไปอยู่หน้าพยางที่มีเสียงหนึ่งสองและสให้เหลือเสียงเพียงครึ่งเดียวเช่นถั่วตั้งถั่วตั้งกวางปูกวางปูกาหล่างโหลกล่ยงงหลี亮ยง เห็นไหมครับมันไม่ออกเสียงว่าเสียงเลี่ยงบอกแค่เสียงเลี่ยงเห็นไหมครับมันครึ่งเสียงเท่านั้นเองต่อมาเมื่อวันยุคเสียงสามมาอยู่รวมกันให้เอาคําแรกเปลี่ยนไปไป,ไปเสียงสองเช่นหนีเห่าคำพื้นฐานหนีเห่าหนีเสียงสองเห่าเสียงสามหนีเห่าเห็นไหมครับหนีเห่าไม่เป็นหนีเห่า เห็นไหมครับไม่เป็นหนีหาวเข๋โขไม่เป็นเข๋โขเห็นไหมครับหยิสานหยิสานแปลว่าร่มกันฝนหยิสานไม่เป็นหยิสาน手表ยวไม่เป็นโสเปียวเห็นไหมอ่ะต่อมาเล็กหนึ่งเลขกหนึ่งไม่อยู่ เมื่อใช้นับเลขหรืออยู่ท้ายคำศัพท์ให้อานเสียงว่า e e อ s s หนองสามสี่เรียก e เมื่ออยู่หน้าพยางที่มีวรรยุกต์เสียงหนึ่สจะออกเสียงเป็น e วรรณยุกต์เสียงหนึจะออกเสียงเป็น e ี e e s h ช a เห็นไหมครับเสียงหน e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  ึ่ง e shuang e นี a นึปีอีช u a คู่อ e nian หนึ่ปี e p e เปิ e i หนึ e ่งเล่ม อีตุยอีตุยหนึ่งกองเมื่ออยู่หน้าพยางที่มีวรรในยุ์เสียงสี่จะออกเสียงว่าอีเช่นอีเกอร์หนึ่งอันอีเจียนเห็นไหมครับเสียงสี่หมดเลยเกอร์เจียนอีเจียนหนึ่งชิ้นสามารถใช้กับเอกสารก็ได้สามารถใช้กับเสื้อผ้าก็ได้อีลี่อีลี่ใช้กับยาหนึ่งเม็ดอีเท่าอีเท่าหนึ่งชุด โอเคครับอ่ะค,คานี้นักเรียนน่าจะรู้แล้วปู้ปู้แปลว่า no แปลว่าไม่เวลาใครถามอะไรอยากเรียนไหมปู้อยากกินข้าวไหมปู้ฉันชอบเธอเธอชอบฉันไหมปู้ไม่ปู่แปลว่าไม่นะครับเมื่ออยู่หน้าพยางที่เป็นเสียงวรรณยุกต์หนึ่งสองสามจะออกเสียงว่าปู่เช่นปู่เกาเห็นไหมครับเสียงหนึ่งปู้เหนิงเสียงสอง ปู่ห่าวเสียงสาปู่เก๋เห็นไหมครับเสียงสแต่เมื่ออยู่กับเสียงสมันจะออกเสียงเป็นปูปู่เคิร์ชีจำได้ไหมปูเคิร์ชีไม่เป็ดลปูหุยไม่สามารถปูตุ้ยไม่ถูกปู่เห่าไม่ต้องการปูเชื่อไม่ใช่เห็นไหมครับออกเสียงเป็นปู หลักเกณฑ์การเขียนพินอินเพิ่มเติมขอเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งการเสียงอันนี้ก็คือนักเรียนมันไม่ค่อยสลักสําคัญเท่าไหร่แต่ครูก็อยากให้นักเรียนทราบไว้นะครับเขียนตัวใหญ่พินอินนักเรียนจะไปย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปแรกได้เลยนะครับจะมีแต่ตัวเล็กทั้งนั้นแต่ถ้าเป็นเขียนตัวใหญ่หนึ่งในกรณีขึ้นต้นประโยคเช่นคำว่าหนีห่าววอรชิ่เซฉงฉันเป็นนักเรียนเห็นไหมวอเป็น W ตัวใหญ่ เป็นตัวอักษรตัวแรกของพยางค์หรือคำหรือวลีเฉพาะคำนี้เป็นวลีเฉพาะให้นักเรียนทายแต่ว่าอะไรจงหัวเหรินหมิงกงเหอขัวเห็นไหมครับจงหัวหนึ่งคำเหรินหมิงหนึ่งคำกงเหอกัวหนึ่งคำจงหัวเหรินหมิงกงเหอขัวสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ของเรานเองแล้วไต้หวันล่ะ ไต้หวันล่ะจงหัวเหรินหมิงกัวนะครับสาธารณรัฐไต้หวันนะครับหรือไถหวันเป็นหัวบทความเขียนได้สองแบบคือตัวใหญ่ทั้งหมดหรือคําต้นคำคำต้นของคําใหม่นะครับอันนี้นะักเรียนคงยังไม่ต้องไปเขียนบทความเนาะอันนี้ครูเอามาพรีวิวให้เฉยๆนะนะครับจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วเนาะ การใช้เครื่องหมายแบ่งวรรคนะครับเครื่องหมายแบ่งวรรคหรือคอมมาอยู่ข้างบนเนี่ยพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอารอเออนะครับพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอารอเออเมื่ออยู่ตามหลังพยางค์อื่นนะครับเพื่อป้องกันการสับสนให้ใส่เครื่องหมายคอมมาไว้ข้างบนนะครับขั้นกลางเช่นซีอันซีอันเป็นชื่อเมืองนะครับชื่อเมืองยอูเออยวน ย่อเออเหยนเห็นไหมตัว u กับตัว E เห็นไหมเห็นไหมสระเหมือนกันถ้าเจอสระเหมือนกันเอาคอมมาข้างบนมากัน้นเห็นไหมครับตัว I กับตัว A สระเหมือนกันเอาคอมมามากัน้น mm hmm. นั่นเองครูขอออกตัวคลีนหนึงนะครับ A, A ที่ถูกต้องคือ A อย่างนี้นะแต่ A อันเนี้ยครูหาแป้นพิมพ์เขาเรียกว่าอะไรฟอนต์พิมพ์ไม่ได้นะครูเลยต้องเอาอันนี้มาใช้เนาะครับสําหรับเรื่องพินอินนะครับก็มีประมาณแค่นี้เองไม่ยุ่งยากเลยนะครับอยากให้นักเรียนนะครับ ปูพื้นฐานพินอินให้แน่นโนสสาหรับในการเรียนภาษาจีนในครั้งต่อๆไปเรื่องน่าเบื่อจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับพินอินเนี่ยเป็นเรื่องทฤษฎีที่น่าเบื่อนะครับน่าปวดหัวคนเรียนภาษาจีนบางคนหรือคนจีนบางคนยังไม่แม่นเรื่องพินยินนะครับแต่ครูก็อยากจะพรีวิวให้เธอได้ทราบบ้างนะครับสำหรับข้อสอบกลางภาคนะครับครูสอน บทที่1ของเธอไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบโดยส่วนมากนะครับจะเป็นเนื้อหาด้านพินยินนะครับครูเน้นอะไรไปครูเน้นคลิปแรกนะคลิปแรกกับคลิป2นะครับแล้วก็คลิป3าเนี่ยครูบอกไปแล้วแล้วคลิป4นะครับว่าตรงไหนส่วนไหนที่น่าจะเป็นส่วนของข้อสอบนะครับก็ให้นักเรียนไปค่อยๆย,ย,ย้อนรีเช็คดูว่าเออ ส่วนนี้นะน่าสนใจนะน่าจํานะนะครับก็สําหรับเรื่องพินอินนะครับหรือเรื่องภาษาจีนอยากอยากให้นักเรียนอย่าเพิ่งถอดใจนะครับเพราะว่าพินอินอาจจะดูยากแต่ไม่ยากคือความสามารถตักเรียนนะครับตอนนี้นักเรียนอาจจะยังไม่แม่นนะครับแต่เมื่อเรียนเรียนไปนะครับหรือสอบในครั้งต่อๆไปก็จะแม่นขึ้นนะครับการเรียนรู้อย่าหยุดนิ่งนะครับสําหรับวันนี้นะครับทงเฉตรมินจ้าเจียนสวัสดีครับ